สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถาม ทางจากเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับตัวแอป camerafi Live มีคนถามว่า ไอตัว scoreboard ซึ่งแอปนี้มี scoreboard นะครับถือว่าดีมากเพราะว่าเวลาเราไปไลฟ์สดกีฬาเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สนใจจะดูอะไรกับเราหรอกนะครับ อยากจะรู้ว่าทีมที่เขาชอบเชียร์เนี่ยมันนำอยู่หรือมันผลเป็นยังไงแพ้นำอยู่ตามอยู่อะไรเงี้ยเมื่อก่อนตัวนี้ก็ไม่มีนะ คนก็จะชอบเม้นถามแล้วบางทีไลฟ์อยู่มันก็ไม่สะดวกจะตอบแล้วนะครับนะ พอมันมี scoreboard ขึ้นมาเนี่ยก็ดีเลย แต่กลายว่า scoreboard ที่มันมีให้เนี่ย ถ้าเราไม่ใช้แบบฟรีเนี่ยมันจะมีรูปแบบเดียวตัว scoreboard นะครับ ก็คือรูปแบบที่ไม่ขึ้นว่าล็อกแต่ข้อเสียของรูปแบบเดียวก็คือมันชอบไปอยู่มุมซ้าย มันชอบไปอยู่มุมซ้ายนะครับ แต่นี่มันเพี้ยนๆแล้วนะจริงๆมันจะอยู่ซ้ายกว่านี้ นี่มันเพี้ยนแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยขนาดก็เล็กลง ถ้าเป็นปกติมันจะใหญ่กว่านี้นะ แต่นี่มันเริ่มเพี้ยนแล้วผมต้องบางทีต้อง ลบล้าง cache หรือไม่ก็ลบแอปออกแล้วก็ลงใหม่เลยนะครับ มันถึงจะเดี๋ยวกลับมาแต่นี่พูดถึงก็ตัวนี้มันไม่สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาให้อยู่ตรงกลางตรงขวาอะไรได้นะครับ มันอยู่ได้มุมเดียวมุมซ้ายเวลาไลฟ์เนี่ยคำอะไรมันชอบทับมันมองไม่เห็น วิธีการนะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันอยู่ตรงอื่นเนี่ยเราทำไม่ได้หรอกแต่เราสามารถเลือก ไอตัว อันอื่นได้นะครับนะ อันอื่นได้ก็คือตัวล็อกเนี่ย ปกติมันจะต้องเสียตังค์นะ แต่ถ้าเรา สามารถใช้ฟรีได้โดยการดูโฆษณามัน แต่จะใช้ได้ครั้งต่อครั้งนะครับ พอดีถ้าเราไลฟ์เสร็จปุ๊บเนี่ย เรากด stop เนี่ย เราจะใช้คราวหน้าเราต้องไปดูโฆษณาใหม่สมมติผมแนะนำแบบตัวเนี้ยตัวนี้นะครับมันอยู่ นะครับ มันก็ต้องรับชมโฆษณาก่อนป๊าบเขาให้ ก็กดรับชมโฆษณาไป หลังจากที่เราดูโฆษณาเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมข้ามไฟล์ที่เป็นโฆษณาไปนะ เพราะว่าไม่ได้สปอนเซอร์เขานะครับนะ เราก็กดเห็นไหม อันนี้เอานี่ออกก่อนปั๊บเราก็กดอีกที่ตัว ไอคอนที่เราตัวกุญแจมันหายไปนะครับมา มันก็จะขึ้นมาเห็นไหม มันจะขึ้นมาอย่างนี้เลย เราก็เลือกดูนะครับ ถูกใจไหนแต่ผมแนะนำตัวนี้นะมันขึ้นมาตรงเนี้ย แล้วก็เรียบร้อยสกอร์แล้วก็อยู่ตรงกลางแล้วก็ดูง่ายแล้วก็ไม่มีตรงอะไรมาทับนะครับ แต่ใครอยากจะดูตรงขวาตรงอะไรก็เราก็เลือกไปเองนะว่าเราจะเอาตัว scoreboard มานะก็ต้องไล่ๆดูมันก็จะจำได้เองนะครับนะส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวนี้ นะครับถ้าจะเอาตรงกลางแล้วก็ใส่ไปแต่ก็ไม่ได้ใช้บ่อยครับหลังๆเพราะว่าผมรู้สึกมันแอปมัน บ่อยนะ ขนาดเคยลองจ่ายตังค์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันบ่อยเหมือนกัน นะ นะครับ ก็วิธีการมีแค่นี้แต่ข้อเสียที่ผมบอกก็คือถ้าเรา สตาร์ทในการไลฟ์สดไปเสร็จแล้วเรา stop ปุ๊บเนี่ย เราต้องมาดูโฆษณาใหม่อีกรอบนะถึงจะมาใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะก็คือถ้าเราไปถ่ายแบบประเภทอะไรนะกีฬาพวกบอลเดินสายอะไรเงี้ยแล้วมันมีหลายๆคู่คู่นึงบางทีเตะแค่10กว่านาที20นาทีแหละเราก็ต้องมาแล้ว stop กลายว่ากว่าจะเซตค่าเสร็จนูนบางทีบอลมันเตะไปแล้วนะครับนะ นี่แต่ถ้าเราไปถ่ายแบบประเภทแบบลูกหลานเพื่อนเราไลฟ์คู่เดียวเงี้ยง่ายๆสบายนะครับนะโอเคนะครับ ก็น่าจะ เคลียร์สำหรับคำตอบเนาะถ้าไม่สงสัยอะไรก็ถามใหม่ได้นะครับ ยินดีจะทำคลิปสอนให้หมดทุกอันนะครับ ถ้าทำได้ ก็ลาแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ